หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืน ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน คือเรื่องที่หนึ่ง การเกิดกลางวันกลางคืน สอง ความแตกต่างของกลางวันกลางคืน สาม การปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ สี่ สัตว์ที่หากินในตอนกลางคืน และเรื่องที่ห้า ประโยชน์ของกลางวันและกลางคืนค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากลางวันและกลางคืนเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย อ่าแล้วกลางวันและกลางคืนมีความแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในเวลากลางวันนะคะ จะมีดวงอาทิตย์ส่องแสงลงมายังโลกของเรา ทำให้โลกของเราสว่างค่ะ และทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นคน พืช สัตว์ หรือว่าสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ เวลากลางวันจะทำให้โลกอุ่นขึ้น เลยมีอากาศร้อนค่ะ และในเวลากลางวันนะคะ เป็นช่วงที่คนและสัตว์ตื่นมาทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เด็กๆไปโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน และมีสัตว์บางชนิดที่ออกหากินในตอนเช้าค่ะ ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ จะมีดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างเพียงเล็กน้อย และมีดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าค่ะ เวลากลางคืน ท้องฟ้าจะมืด ทำให้เรามองเห็นได้ไม่ชัดเจนเลยค่ะ ในตอนกลางคืนนะคะ อากาศจะเย็นลง ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เราได้นอนหลับพักผ่อน หยุดการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ สรุปแล้วว่า กลางวันและกลางคืนมีความแตกต่างกัน ตอนกลางวันจะมีดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างมายังโลกของเรา ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน เราเลยทำกิจกรรมต่างๆในตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนตอนกลางคืนที่มีดวงจันทร์ให้แสงสว่างเพียงเล็กน้อย ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน เราเลยไม่ทำกิจกรรมในตอนกลางคืน แต่ตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้นอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า กลางวันและกลางคืนมีความแตกต่างกันอย่างไร สำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ